หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
Your turn to ban. Remaining.
โอ้โหเย็ดแม่
10 seconds remaining.
มันคือแป้มันคือแป้มันคือแป้
.A2 is back.
5 seconds remaining.
กูถามไอ้เต้ยเล่นดอทป่ะเต้ยบอกจิตใจแตกสลายไปแล้วมีสวะโยนเกม เย็ดแม่มันมีรีสี่เมดูซ่าหนึ่งเย็ดแม่บุยเตอร์จะจัด ทีมกูเล่นอย่างยากฮีโร่สู้ยากมากเลยนะปิดม็อบไม่ได้นะต้องเอาตัวม็อบฆ่าพวกมัน เอ้ยต้องเอาเอ้ยปิดม็อบเป็นเมดูซ่าไม่ได้
30 seconds to battle.
I'd have done that one for free. My stealth fails me.
หมดก๊อกเลยแม่อีเหี้ยหมดตัวเลยสัตว์ยาเยยเหี้ยกูต้องดึงแคมป์ไหนวะโอ้ยเหี้ยแบทมันลิกิตโซโลคิวทุเรศจัด ถ้ามันตันกูตายเมื่อกี้ นี่มอปปิ้งแม่งตีคลิปไม่ค่อยโดนเลยวะ ตัวนี้ดึงได้ไหมดึงตัดเข้าไปได้ไหม เมื่อกี้นี่เล่นโคตรโง่อะ เอาแล้วด่ามาแล้ว
มันคือป้ามันคือป้ามันคือป้า
ดึงเข้ามาได้ใช่ไหม
จักรวาลไหนครับพี่บรี้
มาได้ไหม เหมือนกูเล่นคนละเกมกับที่กูเล่นมา เจ็ดแม่ อีเหี้ยมึงบ้าปะเนี่ยไอสัตว์แม่งแบดเป็นขี้
Dire's structures are fortified.
มันคือป้ามันคือป้ามันคือป้า
มึงแตกแน่ปรี้ดี้หมูน็อกบักมาอย่างเหี้ย
มันคือ แป้งมันคือ
Your bottom tower is under attack.
แป้งมันคือแป้ง
ไอ้โง่เอ้ยมันก็ยังจะฝืนมาไอโอมันกดจำเหี้ยวะ
ควยอานอนกากชิบหายด่าแมนโนกูมาทั้งปี แต่ศูนย์ห้วย ไอ้เหี้ยแว่น
ลิงกูดิ คืออะไรอ่ะ
Dire's courier has been killed. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower is under attack.
แม่ไอโอไอ้สัตว์
You'll have to live longer than that to merit my
ปาไป
Execution style!
แม่สู้ไม่ได้ไอโอแม่โคตรสว่างเลยแม่โอ้ย04ไอ้กูโก้มึงลดทำไมเหี้ยมึงเนี่ยทำไมมึงกดไอโอมาเล่นวะเวลสี่แม่ทุเรศจัดมันได้มีทูมแล้วใช่ไหมพวกฮีโร่บางตัวมันเก่งเกินไปวะมันไม่ไหวอ่ะกูใช้ว่าปัญญาอ่อนอ่ะบางตัวแม่งไม่สมดุลควยเลยเกมเย็ดแม่นี่
Your middle tower is under attack.
ไอโอมันโง่เกินอ่ะเลนแตกอ่ะ
Is under attack. Your middle tower has fallen.
น่ารักก็แพ้ ละฝั่งโน้นเลือกแต่ตัวออโต้วิน
ใช่มันไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยมันแค่เอาตัวไถอ่ะเกมนี้มันเป็นแบบนั้นไปแล้ว
มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้ง
ในหนูงูแต่ละตัวโคตรมะเร็ง
อ่ะจัดเกมเฮี้ยนี่ โอ้กูจะปวด แม่กูไม่เข้าใจว่ามันกดไอโอมาเล่นกับใครเว้ยกูงงมากเลยมันโผล่มาคือสองทับตายเลยอ่ะมันไม่มีตัวยืนอ่ะแล้วกูวาร์ปไปช่วยมันยังไงนี่ คือเฮี้ยทำไมตัวปลอมมันไม่ตายวะ
We could do Fewer of you fire starters out here.
Your bottom tower is under attack.
ตาย
I send you beyond.
แอดแม่มึงล็อก โอ้โห รีหน่อยเถอะเชื่อกู
Let the earth take me. Here my
แพ้แบทเจอนิกกันแม่
I sense uncertain mastery of these most sinister arts.
ไม่มันปัญญาอ่อนจริงไอ้แค่เกมเนี่ยแม่เหี้ยนี่ กูไม่สามารถออกมาจากตัวปลอมลิกีได้เลยโดนล็อกเดียว ตายหาเลย
Your top tower is under.
แม่ไปช่วยมันยังไงวะ
Your top tower is under attack.
ชนะได้ต้องให้มันมาโยนอย่างเดียวละ แม่ไปสติ๊กกันอยู่ด้านล่าง
Radiant's courier has been killed.
ไอ้ก็อตเนส
Your top tower is under attack.
โอ้โหเย็ดแม่ไม่มีใครมารอซ้อนมีแค่สองคนฆ่าได้เมื่อกี้
Radiant structures are fortified.
ให้แบ็คกันหนีกู
What you see is what gets you.
ปาหักหักอีก กู
Your top tower is under attack.
Just don't tell my father.
ในม็อบไม่มีแมนต้าเลยอะ ไม่มีเมดูซ่าแล้วก็แลนแมนต้าไอ้สัตว์ไป12
Your middle tower is under attack.
แม่มีไฟไฟมั่วซั่ว
Your middle tower is under attack.
กูต้องหุบมันเมื่อกี้ไอ้สัตว์เพื่อให้มึงหนีไอ้เหี้ยกูต้องหุบฝั่งนู้นถ้ากูหุบมันเพื่อรอความตายไงไอ้สัตว์แต่แพ้แล้วเกมนี้
Your middle tower is under attack.
I must have them all. That's godlike.
ไม่เลนล่างมันแพ้หนักเกินเว้ยเลนบนแม่งสบายอ่ะกูได้ดึงตลอดเวลาเมดูซ่าก็ฟรีไอ้เหี้ยม็อปปิ้งแม่งก็ฟรีอ่ะ ไอ้เหี้ยแบ็คอะแม่ง solo queue ลิกิไม่ได้แถมตายตอนไอ้นี่ก็โดนลิกิฆ่าคืนแต่กูได้เวลตอนที่ฆ่ากลับอ่ะแต่มันสว่างเกินมันไปตายกับลิกิเองต้องกดแบบทิมเบอร์มิดอ่ะมึงเชื่อกูเหอะแม่งทำแม่งมาไอ้สัตว์ไม่ต้องทำเหี้ยยืนเลนเสื้อกันนี่กด E ชนะเกมไหมสัตว์กูปัญญาอ่อนเกมเหี้ยนี่เล่นฮีโร่เหี้ยอะไรก็ไม่ได้เลยสัตว์
Yes.
No such thing.
Free ride.
มันคือแป้งมันคือแป้งมันคือแป้ง
จักรวาลพี่ดี้อาร์เซนอลแชมป์พี่ดี้อ้างงี้พวกจักรวาลเด็กผีก็สวนว่าแมนยูแชมป์ตลอดกาลดิ
โอ้โหลิกีตายแม่กลัวไอ้เหี้ย
Your middle tower is under attack. Your middle tower is under attack.
โอ้ โหเย็ดแม่มีจับวิ่งหนีไอ้เหี้ย
Your middle tower is under attack.
It's gonna be a massacre! That's me! You'll be proud. Evangelizing for my cause. Attack! Perfect! Of course. Quickly, quickly. Crunchy! Execution style! New followers! Exposed to the elements.
อย่าบอกมันไม่มีเมดูซ่ามันสู้ไม่ได้ชัวร์เว้ย เชื่อมั่นนะกันนี่ เย็ดแม่สุดยอดเหี้ยชนพ่อมึงเย็ดแม่500 damage มันปรับไปที่แอร์หมูล็อกนี่ทำไมมันถึงเก่งวะกูซื้อเต็มที่ไม่รู้จะซื้อที่แอร์นะไอสัตว์แม่งปักรัวๆแต่ถ้าหุบเมดูซ่าได้แล้วมันไม่มี ulti ไม่ง่ายเลย กูต้องออกกันนี่ไม่ได้ถ้ากูออกได้ก็สู้ไหวอะ
โดนหนูยัดปากอร่อยไหมพี่
แม่คาไอ้แย่คาป้อมอะ นี่กูทำหวานเห็นหมดเลยนะฝั่งเนี้ย ไอ้ตัวปลอมไอ้เหี้ยเมดูนี่ส้นตีนหมาจัดกูพูดได้เต็มปาก เล่นข้างบนสู้ได้อยู่ บิงไปสิไอ้สัตว์ โอ้ยเกียร์สามเหลี่ยมมาเพื่อน มึงปาหอกทีหนึ่งอะได้คิวเว้ยแต่บ๊อบมันก็สู้เมดูได้นะถ้ามันเนี่ยขอไฟเดียวตอนมันขึ้นบ้านกูมีกันนี่มาสู้ได้แน่นอน ถ้ากูเปิร์กเมดูซ่ากับลิจีตอนนั้นนี่ได้หมูล็อกได้ขยะเลย
Roshan has fallen to the Radiant.
เล่นดอทก็เหลือแต่ตูดพอไปเล่นเอาเบียนก็โดนผมซัดเหลือแต่ตูดสรุปแล้วพรีดี้เก่งไหม5 4 3 2 1
Radiant structures are fortified.
ตัวน้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อหุ่นห้างก็เหมอบ่าวมาก้อมาต่อมสัตว์ตัวนี้คืออะไรครับ
ทำไมมันยิงตัวปลอมกูแรงอย่างวะ
Dire's structures are fortified.
Your top tower has fallen.
Evangelizing for my cause.
Your top barracks are under attack.
แยกแม่ร่างแยกไม่ดู โดนพ่อมึงยิงไอ้เหี้ย Only two, let's go, let's go.
Execution style!
โอ้ my goodness ไอ้สัตว์ไปละ กูมีพาสซีฟกันรู้เรื่อง อย่าแบทนี้แม่งก็บ่นไอ้เหี้ย อย่างสว่างไอ้สัตว์ มากูแบกมึงได้แล้วไอ้ควาย โอ้โหมึงยังจะเห็นกูอีกนะ ล็อกกูมันไม่ได้ล็อกมันวิ่งกลับมาไม่เป็นไรได้อยู่ มันมีบัตเตอร์ไฟอ่ะตัวปลอมกูแบบตัวปลอมเมดูซ่ามันปรับใหม่อ่ะแมนต้าไม่มีผลกับร่างแยกเหรอ ไอ skill 3ไม่มีผลกับ skill 1กูอ่ะทำไมดูมันบอบบางไงไม่รู้วะแล้วทำไมตัวปลอมเมดูซ่าของกูมันดูบอบบางกว่าแมนต้ามันวะ
เล่นดอทก็แว่นแตกเล่นอันเบียนเหลือแต่ตูดสงสารพี่ดี้จังเคาะ3 2 1ชาโลชาโลชาโล
กูต้องไม่โดนล็อกก่อนกูต้องไม่ตายก่อน
Tower is under attack.
Whose command? You'll be back. My, how you grow. Lock eyes with Let them bleed!
โอ้ใจหมาจัดไม่เข้า โอ้ยเย็ดแม่มอปปิ้งไม่อยู่ ผิวหน่อยดิลองบิงไปดิโอ้โหใจหมาอีกแล้ว เอามานี่
Yes.
แอม มึงต้องเห็นแล้วนะกูพูดเลยตอนนั้นเนี่ย แล้วกูสโมกให้ไม่ยอมมามึงดูดิ
So I gather.
โอ้ยมา ได้ไปได้ เดี๋ยวแม่เราวับก่อนกว้างไป
Your top barracks are under attack.
โอ้ไม่ ได้แล้วเมื่อกี้ทำมันกว้างดีๆมันวับก่อนกูทำรู้มากที่ไหนจะมามันจะเอาอีทิปมาขึ้นอีทีอะทำไมเวลมันขึ้นช้ากว่าแพทนู้นวะมาสิ มันอยู่คนเดียว ไม่รู้ตัวจริงตัวปลอมเหมือนกัน
So I gather. It is all one to me.
ชิบหาย
Your top barracks are under attack.
ไปละ
Of course. Bye, baby.
เจ็ดไม่นี่ชนเฮียมึงเนี่ย
Your top barracks are under attack. Your top barracks has fallen.
โอ้ยมึงเห็นด้วยอะไรเนี่ย
Your top barracks are under attack.
มันคือป้ามันคือป้ามันคือป้า
ท่านฮูหว่า แค้นเราต้อง
Your top barracks are under attack.
ทำได
Your top barracks are under attack.
ฟูเอน เกตใน 5 4 3 2 อ้าวกูเหลือแต่ตูดซะแล้ว
Dire's structures are fortified.
ตายเย็ดแม่ โคตรแรงไอ้สัตว์
Your bottom tower is under attack. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen. Your bottom barracks are under attack.
ไม่เป็นไรเหรอเย็ดอายอ
Your bottom barracks are under attack. Your bottom barracks has fallen. Your middle tower is under attack.
แม่ป้อมแตกหาระเบิดหมด แม่ไม่ buyback ด้วยโอ้โห
Your middle barracks has fallen.
ยากไปว่ะฮีโร่มัน เก่งเกินอ่ะมันไม่ใช่สมองเลยอ่ะฝั่งนู้นอ่ะแม่งแค่ยืนโฮแบบฝั่งกูพลาดทีเดียวคือตายเลยเว้ย
Your middle barracks has fallen.
มันกด IO มาทำเหี้ยเกมที่เป็นแบบนี้วะ มันฮีโร่มันไม่ใช้สมองเลยอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ แม่งก็แค่แบบเอาตัวมาถ่ายคุมหวาน นิดหน่อยจบเลย
ไอ้เหี้ยแว่นแกทำให้พี่ดี้ดูแย่ ไอ้โง่ไม่มีสมอง
Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Your middle tower is under attack.
ไอ้เหี้ย มาปิ้งกูเป็นลมไอ้สัตว์
Your ancient is under attack. Your ancient is under attack.
มันเล่น carry อยู่กี่ตัววะไอติเมทเมดูซ่าพีเอวะ
Radiant victory!
มึงแบนทุกตัวไม่ได้ เย็ดแม่คือถ้าฮีโร่สู้ไม่ได้คือมึงไม่ต้องเล่นแล้วเว้ยไอสัตว์แบบไม่มีภาพอ่ะไม่มีภาพสู้เลยอ่ะยังไม่ดูซ่าไป 5,500 เยี่ยมากูมี 3,700 เนี่ยแบทแมนก็แทนที่ค่าเล็กอีกกดสบาย